อันนึงพักลงไป
มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกตูมนะคะเบิ่งกันถ่ายรูปลงวัดก่อน
อันนี้แหละอันนี้บอก เดี๋ยว
เอาไปเว้นเสียก่อน
วันนี้เป็นวันพระใหญ่
อันนี้อันนี้หน่อย ฉัน ข้าผี นี่นะ
วันพระใหญ่ก็จะมีคนลงวัดเยอะแยะนะคะ
อันนี้ในพ่อข้าวหวานอยู่หรอ อันนั้นแหละชื่ออันนั้น
แม่บุญถิ่นก็จะมาลงวัด
นี่
พระใหญ่
มันก็ได้เท่านี้ละอ่ะ
ให้ดูเนี่ยผ้าเขา
เจ้าเอาเลย เจ้าเอา
เอาไปเฮ้ยกันเยอะเอาอันรูปวันศิลลงวัด
เราช่วยเขาหมดหรอ
โอ้ยเอาเฮ้ยเนี่ยคำคูณ
โอ้โห เนี่ยไปนะ เรียกกาแฟนะอันนี้ได้กินไก่กินข้าวนะ
ไม่ได้แมงผี เอามีแตะบอลอื่นใส่ ได้ยี่บอกเขาโทษ จะเข้ามา
ตกมีตั้งผู้ชายไม่เห็น
เออการทำประเทศนี่นะ เอาน้ำมาในจองนึงสอง
อืม
สอนคือระบบ
จักหรือแกะโดด
มาให้สอน
เฮ้ยเอาถ้วยสีน้อยๆมาอีกด้วย
นี่บอกว่าแม่
เออ เฮ้ยเขาพระยังไม่เอาบ่ เฮ้ยพูดเอาเขาอันนั้นซื้อเขาพระนั่นเด้อกับโจซื้อน้ำ
เอามาอีกจอกนึงนะ
ใส่น้ำพร้อม อ่าคนกำลังทยอยลงมานะคะเต็มวัดเลย
เอาไปทั้งเลิกนี่นะป้าแม่นะ
เฮ้ยเอาเอาอันนั้นลงมาเลยเด้อข้าวพระข้าวพระเอามาไว้
อยู่สิลูก
ไว้สื่อถ้าเขาไปซื้อบาตรนะเออแล้วก็เอาแก้วน้ำพร้อม
เกี่ยวน้ำนี่แหละ
อืมคือจะเนาะแก้วน้ำกัน
เกี่ยวมัน
วันคุณนะ
ได้แล้วบ่ให้ช้อนนะ
ผ้าเข้าผ้าหวาน วันศีลใหญ่เรามาลงวัด เฮ้ยยังไม่เอาโต๊ะมาเฮ้ยแน่
เปลี่ยนเดี๋ยวบอกเขาจะนอนบ่
เออซื้อซื้อกับ
ผล
เอากับอันนั้น
เป็นนั้นไหม
เอ็ดข้าวผัด
ย่านไม่เปลี่ยน
นี่กันต้องมาได้เอากันลงวัดเนี่ย
เนี่ยคน
เป็นชื่อเขา แล้วเขาไปใส่
เอาไปเป็นท้องคุณเด้อโก้ทางนี้นะ พาคนน้อยนี่ ที่เราเสียส้มอันนี้นะ
ส้มหาใจ
โอ้ยที่เราจะป้าคนนั้นมาด้วย
เฮ้ยยังไม่ได้เขาถือ
เขาก็เอาไปซื้อ
เขาก็เอาเข้าไปหุ้นแล้วก่อนทาซื้อบาท
โอ้ยแต่ซื้อ วันพระ เขาก็ซื้อเงินแต่ก่อน
วันพระใหญ่ วันนี้วันพระใหญ่
อ่าด้วยด้วย เคยมาทิ้งเงินนะ
ชื่อระบอยังมีท่านได้หาฮอตเปลือก
นี่
โทรก็อยู่ทางนั้น
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดี
โทรเอาคนมาจ้านี่
มาพี่จานนะ
บอกเอาคนมันฉันนอนพัดถามหาโทรนอนพัดถามหา